สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา เอาพวงมาลัยนะคะ มาให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่คือการทำพวงมาลัยค่ะ มาลัยกรนะคะ มาลัยกรก็ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวอันนี้คือลองอัดคลิปแล้วลองมุมกล้องดูเนาะค่ะ สวยไหมเอ่ย ถ้าสวยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ๋อแล้วเดี๋ยวพัชจะมาทำวิธีเนาะสอนวิธีทำทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นตัวดอกตัวพวงนะคะ ตัวพวงแล้วก็ตัวดอกประกอบเหล่านี้นะคะ ตัวอุบะด้วยนะคะ อันนี้คือพวงแรกที่ทำเสร็จ แพลนที่เสร็จวันนี้นะคะ ต้องทำประมาณ4พวง ประกอบด้วยสีเหลือง สีพีช สีส้มพีชนะคะ สีขาวแล้วก็สีชมพูพวงนี้ โอเค ขอดูคลิปก่อนนะ